ต้องสู้ด้วยใจ
ค่ะ
สมองตีบ
นอนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไม่ได้เลย
มาเป็นเวลานานขนาดไหนคะ
2 ปีกว่าแขนขาอ่อนแรงทั้งหมด
ค่ะ
ที่ซ้าย
แล้วก็พี่เต่าเนี่ยมีภาวะอย่างอื่นด้วยไหม
เมื่อก่อนมีเบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ แล้วพี่เต่านอนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไม่ได้
แล้วพี่เต่าทานเอโดซีไปกี่ขวดแล้วคะ
ครับ ประมาณ5 ขวด
แตกต่างกันไหมระหว่าง ตอนทานกับไม่ทาน
ก็นี่รู้สึกมีแรงขึ้นมีเดินเข้าห้องน้ำเองได้ทำธุระส่วนตัวได้หมด
ก่อนหน้าที่ไม่ทานเนี่ย
นอนติดเตียง
นอนติดเตียง
ครับ
พอหลังจากทานไปแล้ว5 ขวด
ก็ดีขึ้น
ค่ะ พี่เต่าเจอเอโดซีได้ยังไงคะ
เพื่อนแนะนำมาให้ลองดู2 ขวด
หลังจากทานแล้วก็
มันก็มีแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะไขมันด้วย
แต่นี่หมอลดทุกอย่างนะเขาบอกดีขึ้นในสุขภาพ ใช่ไหมครับ
ค่ะหลังจากทานเอโดซีไปแล้วคุณหมอลดยา
ลดยาด้วย
ค่ะเบาหวานความดันลด
ครับ
อยากให้พี่เต่าฝากอะไรถึง เพื่อนๆที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนตัวเองอะค่ะ
ต้องสู้ด้วยใจ
ค่ะ ค่ะ
สู้
พี่เต่าว่าเอโดซีดีไหม
ดีมากๆ
ค่ะ ค่ะ พี่เต่าเชื่อว่าพี่เต่าดีขึ้นเพราะเอโดซี
เอโดซีครับ
มั่นใจ
ก็ให้ 100% เต็มๆไปเลย
มั่นใจนะคะ
เรามั่นใจเอโดซีที่สุด
ค่ะ
ทานแล้วเห็นผลดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
100% นะครับ